อเล็กซานเดอร์มหาราช กษัตริย์นักรบผู้เกรียงไกรในประวัติศาสตร์ที่คนทั้งโลกรู้จัก ผู้ทำให้อารยธรรมของชาวกรีกแผ่ไพศาลไปไกลถึงครึ่งโลก อย่างที่ไม่เคยมีใครหรือยุคสมัยใดจะทำได้เช่นพระองค์ทำมาก่อน เมื่อพระชนเพียง 20 พรรษา พระองค์ก็ก้าวขึ้นบัลลังก์กษัตริย์แห่งมาซิโดเนีย อาณาจักรซึ่งเป็นศูนย์กลางของอาณาจักรเมื่อกว่า 2,000 ปีที่แล้ว พอพระชนได้ 24 พรรษา ก็บุกยึดขึ้นเป็นฟาโรห์แห่งอียิปต์ได้สำเร็จ และเมื่อพระชนได้ 26 พรรษา พระองค์ก็ยึดจักรวรรดิเปอร์เซียได้ทั้งหมด พระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราช จักรพรรดิผู้รุกรบชนะไปครึ่งค่อนโลก ก่อนที่จะสิ้นพระชนม์ได้โปรดให้ข้าราชบริพารเข้าเฝ้า โดยรับสั่งให้ทำพินัยกรรมเป็นปริศนาธรรม3ข้อ คือ 1. ในงานศพของท่าน ขอให้นายแพทย์เป็นผู้แบกโลงศพ 2. ขอให้นำเอาทรัพย์สมบัติทั้งหลายของท่าน ที่ท่านไปตีชิงมาได้จากบ้านน้อยเมืองใหญ่ทั้งหมด หว่านโปรยตลอดเส้นทางที่แห่ศพของท่านไปยังเชิงตะกอน 3. ให้เอามือของท่านโผล่ออกมานอกโลงทั้งสองข้าง ในอิริยาบถแบมือ เมื่อมหาดเล็กได้ยินดังนั้นก็สงสัย จึงทูลถามถึงเหตุผล พระองค์ก็ทรงอธิบายว่า ประการแรกที่ท่านขอให้แพทย์เป็นผู้แบกโลงศพของท่านนั้น ก็เพราะท่านต้องการจะบอกอนุชนรุ่นหลังว่า สุขภาพเป็นสิ่งที่เราจะต้องดูแลเอง ต่อให้มีหมอเทวดาเป็นหมอประจำตัว สุดท้ายก็ไม่มีหมอคนไหน ยื้อชีวิตของเราไว้ได้ ดังนั้นโปรดอย่าวางใจว่ามีหมอที่ดีที่สุดอยู่ใกล้มือ การดูแลสุขภาพเป็นเรื่องของเราทุกคน เราจะต้องลุกขึ้นมาตระหนักรู้ และดูแลอย่างดีที่สุดก่อนจะถึงมือหมอ คือตอนที่พระองค์สิ้นพระชนม์มีพระชันษาแค่ 33 ปีเท่านั้น เพราะมัวแต่รบทัพจับศึก ไม่ได้ดูแลสุขภาพ ท่านเก่งแค่ไหนก็อายุไม่ยืน ประการที่สองที่ท่านให้หว่านโปรยทรัพย์สินประดามีที่ท่านไปตีเอามาได้จากบ้านน้อยเมืองใหญ่ครึ่งค่อนโลกนั้น ก็เพื่อจะเตือนคนที่อยู่ข้างหลังว่า ทรัพย์สินทั้งหลายนั้นสุดท้ายต้องส่งคืนโลกทั้งหมด ครอบครองเอาไว้ไม่ได้ สรรพสิ่งคือของใช้อย่าเข้าใจว่าเป็นของเรา ฉะนั้นหาเท่าที่จำเป็นจะต้องใช้ อย่าครอบครองมากมายจนกองสูงดังภูเขาเหล่ากา เพราะว่าวันหนึ่งก็ต้องทิ้งสิ่งนั้นไปทั้งหมด อย่าทำตัวเป็นพวกบ้าหอบฟางหาเงินทองมาสะสม เสมือนหนึ่งตัวเองจะมีอายุอยู่กินอยู่ใช้ไปสัก 84,000 ปี ทั้งๆที่ในความจริงมนุษย์เราทั้งหลายอายุเฉลี่ยเต็มที่ก็แค่100 ปีเท่านั้น เราจึงไม่ควรจะหมกมุ่นไม่ควรจะมัวเมาตกเป็นทาสของยศทรัพย์อำนาจ จนหลงลืมแก่นสารที่แท้จริงของชีวิต ประการที่3ที่ท่านให้เอามือของท่านแบออกไปนอกโลงศพนั้นก็เพื่อจะบอกว่า เมื่อตอนที่คนเราเกิดมานั้น เราร้องไห้จ้า และกำมือแน่นหมายมั่นปั้นมือว่า จะครอบครองทุกสิ่งทุกอย่างกำโน่นกำนี่สารพัดที่จะกำ ยศก็กำทรัพย์ก็กำอำนาจก็กำ กินกามเกียรติเรากำทุกสิ่ง ครอบงำเอาไว้ทั้งหมดทั้งสิ้น แต่สุดท้าย แม้แต่ลมหายใจที่บางเบาที่สุด และแทบไม่กินพื้นที่ ก็ไม่มีใครกำเอาไว้ได้สุดท้ายก็ต้องแบต้องปล่อย ถึงเราไม่ปล่อยธรรมชาติ ก็จะทำให้เราปล่อยโดยอัตโนมัติ ฉะนั้นเมื่อยังมีชีวิตอยู่แทนที่จะกำจนแน่นจงแบ่งซะปันซะให้ซะ แล้วบุญกุศลเหล่านั้นจะเป็นทรัพย์สมบัติติดตัวเราไป พวกเจ้าและที่อ้างว่าจบการศึกษาสูงหรือชนชั้นสูงพวกเจ้าก็กินข้าวไม่ได้กินเหล็ก พวกเจ้าก็ตายเหตุไฉนถึงเอาเปรียบคนที่ด้อยกว่าทางฐานะ ทางเศรษฐกิจหรืออาชีพ และเวรกรรมบาปมหันต์จะมาเยือนพวกเหล่านี้ บทสรุป พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า ถ้าไฟไหม้บ้านทรัพย์สินสิ่งใดที่เจ้าของหยิบฉวยวิ่งหนีออกจากบ้านที่ไฟกำลังไหม้ นั่นคือทรัพย์สินที่แท้จริงของเขา ส่วนทรัพย์สินมากมายที่กองอยู่ในบ้านแล้วขนออกมาไม่ได้จะต้องถูกไฟไหม้ทั้งหมด ฉันใดก็ฉันนั้น ก่อนที่เราจะตายทรัพย์สินทั้งหมดที่เราไม่เคยนำมาแปรรูป ไม่เคยเปลี่ยนทุนเป็นธรรมเลยทรัพย์สินเหล่านั้นจะสูญเปล่าเหมือนทรัพย์ที่ถูกไฟไหม้ ปริศนาธรรมจากพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชทั้ง3ประการนี้ สอดคล้องกับธรรมะเรื่อง สัพเพธัมมานาลัง อภินิเวสายะ ธรรมทั้งหลายทั้งปวงอันบุคคลไม่ควรยึดติดมั่นสลายชนชั้น ให้มองมนุษย์เท่าเทียมกัน เพราะที่สุดต้องตายกันทั้งหมด เพราะฉะนั้นต้องเมตตาเอื้ออาทรทำดีต่อกันละชั่ว กระทำความดีทำจิตให้ผ่องใส จากพระธรรมเทศนาพระพรหมคุณากร ปอ.ประยุทธ์ประยุทโต